บรรยากาศก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ วันนี้ก็สิไปยามลีนะครับบ่ได้ไปหาหน่อไม้เด้อวันนี้ ครับก็สิไปยามลีพุ่นละ อยู่รอห้วยพุ่นละครับพี่น้อง มีสองลีอ่ะ พุ่นละลีหนึ่ง นะครับลีนี่ยามแล้วบ่มีหยังนะครับ เดี๋ยวสิลงไปยามอีกลีหนึ่ง อ่าพุ่นละอยู่ ใต้ลีลงไปเป็นเลาะห้วยนะครับผ่านป่ายูคานี่ไป นะครับอากาศเสียหกแน่จักหน่อยใต้ป่าอ้อย ลงไปนี่แหละครับพี่น้องอ้อมแอมอยู่นี่เลาะห้วยเลาะอ่า นี่แหละไปพี่น้องไปยามน้องกันอ่าบูป่ายูคาข้างป่าอ้อยนี่ละไปเนาะ พี่น้องมามื้อนี้บ่ได้มาหาหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้มาหาหน่อไม้แต่ว่าย่างผ่านซื่อๆมันเป็นทางผ่านเนาะ ว่าสิไปยามลีนะครับ อ่ายามลีอยู่ ข้างป่าอ้อยนะครับข้างป่าอ้อยคือเก่านั่นล่ะกับงานหน้านะครับ มีเห็ดลีไว้ลีหนึ่งนะครับโอ้อยู่พุ่นล่ะ เดี๋ยวสิย่างลงไปยามเบิ่งสิได้บ่ อ่าฝนตกแห้งอยู่นะครับแต่ว่าน้ำก็ตกก็มาขึ้นตะเว้นนะครับเพราะว่า น้ำยังสิยังไหลแห้งคือเก่าบ่เดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่ง นี่แหละครับทางลงไป เดี๋ยวสิย่างลงไปเนาะ ป่าอ้อยงานหน้าพุ่นล่ะ ไก่ฮอดแล้วพี่น้องบ้านไก่ฮอดหมองยามแล้ว โอ้อ้อยข้างป่าอ้อยนะพี่น้องบ่งามปานใดดอกอ้อยเนาะ ลวกงานหน้ามา มาเป็นสวนอ้อยนะครับอ่าท่านนี้ก็เป็นป่าเขา อ่าท่านนี้ก็เป็นป่าอ้อย ก็เลยเฮ็ดลีใส่ไว้เนาะ เฮ็ดลีใส่ไว้ลองดูพี่น้องมึงดูอ่าคู่ใหญ่ๆขาดเนี่ย นี่ คู่ใหญ่ๆขาดขนาดเอาทอ เอ่อ ทอหนาสามสิบ ผมมาใส่ ทอปูน ทอซีเมนต์เอาใส่หนาสามสิบพี่น้องนี่ บ่อยู่ขาดไปคือเก่านะครับ อันนี้มันเป็นป่าอ้อยเนาะน้ำไหลลงมา อ่าคู่ใหญ่เป็นได้ก็ขาดเอาทอใส่ซองทอก็ยังขาดไป ทั้งทอพลาสติกทั้งทอปูนมาใส่ขาดไปเบิด เอาเบิ่งว่าป่าอันสิลงบ่พี่น้อง โอ้ ขนาดเอาสอบ เอาสอบเอ่อ ปุ๋ยใส่ขี้ดินนะครับพอปุ๋ยใส่ดินมาปิดปากไว้ก็ยังหัวอยู่ นะครับต้องใส่ปลาสีต้นพื้น รถปลาซิวเต้น ปลาซิวเต้นดงเด้งเด้ง ซิวอยากออกอยากลง แต่อันนี้เป็นตะไคร่เนาะ มันเป็นตะไคร่ห่าง ปลาซิวบ่อยู่ เอาแต่ปลาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ปลาซิวเต็มอยู่หลอดพื้นโอ้ย ปลาก็สิออกพื้นนี่เนาะ ไปไปเบิ่ง ก้นลีกันนะพี่น้องว่ามันสิมีบ่ ไป จะมีป่าบ่ เอ้ยไอ้กล้ามใหญ่ปล่อยข้า ปล่อยข้าปล่อยข้าไอ้กล้ามใหญ่ เอาละเอาละ ยายยาย กล้ามใหญ่มากเลยครับกล้ามใหญ่ เรียบร้อยว้าว โอ้ ระวังนะระวัง ระวังนะ กล้ามใหญ่ ไอ้ยอ กล้ามใหญ่ไอ้กล้ามใหญ่ <laughs> กล้ามใหญ่มากเลยนะ มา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 ลุ้นกันพี่น้องว่าสิมีบ่ โอ้มีอยู่มีอยู่พี่น้องมีอยู่ โอ้โห โอ้คุ้มค่าอยู่คุ้มค่าอยู่ โอ้มีหอดปลาคอใหญ่ตัวพี่น้องโอ้โห เอาเอาเอามีหอดอีปูปูไต่ขึ้นมาแล้ว โอ้ เขาทาอยู่เขาทาอยู่พี่น้องลีนี่ นี่ปู อืม ปลาคอใหญ่พร้อมเอาเอาปูไต่ออก ปูก็หลายอยู่พี่น้องปูหลายอยู่ โอ้ โอ้รอบนี้มีปลาใหญ่ด้วยพี่น้องปลาคอใหญ่ มีปลาช่อนใหญ่ด้วย เดี๋ยวให้เบิ่งไก่เด้อ โอ้ขากล่องก็บ่ได้มานำ โอ้โอ้ปู ปูกล้ามใหญ่ พอได้อยู่พี่น้องปูก็หลายโอ้โห ปูตัวนี้กล้ามใหญ่แท้ นะได้เยอะพี่น้อง มีแต่ปลาคอนะครับปลาขาวก็มีแน่ ปลาอีปู ปูก็หลาย เดี๋ยวไปเอาถังมาใส่กัน โอ้รอบนี้มันมันครับพี่น้องมันมัน มันมันเลย มีปลาคอใหญ่พร้อม คอใหญ่คอหน่อย เอ้ารอบนี้มันครับพี่น้อง แก้วแก้วแก้ว ปานสิเริ่มสิลงแล้วพี่น้องมันฝน สิอวยแล้วบ่ อ่ะเดี๋ยวไปเอาถังมาใส่อีกก่อนพี่น้องบัด มาเบิ่งกันพี่น้องบัดนี้ เออนี่จะปู อันนี้ปูหลายเนาะเพราะว่าคัดออกแล้วอันนี้คือปูกระปู เอาไว้นำกันบ่ได้กับปลาอันนี้มาเบิ่งปลาบัดนี้พี่น้อง อันนี้คือถุงปลา มีแต่ปลาคอร่วนๆนะครับนี่ นะครับโอ้เห็นบ่เนาะบ่เห็นดอก ครับตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องปลาคอ ปลาคอตัวใหญ่อยู่ คอ ปลาขาวก็พอได้อยู่ปลาขาว ใส่ถุงไว้เอาไว้ในคูปูบ่ได้พี่น้องส่วนยางขึ้นไปฮอด หน้านะครับส่วนไปฮอดขั้นเถียงหน้า ปูหนีบตายเบิดนะครับ ปูสิหนีบตายก็เลยเอาใส่ถุงผ้าเขียวไว้ ได้อยู่ปลาคอหลายตัวอยู่พี่น้อง บ่ได้เป็นโลอยู่บ่ เป็นโลอยู่ดอกเนาะ เป็นโลโลกลัวอยู่ดอกปลาคอปลา ขาว นะครับ อันนี้ก็คูกระปู ว่าสิ ใส่น้ำกันไปนี่แหละ โอ้บ่ได้เดี๋ยวปูหนีบตายอีกก็ออกกัน นะครับเนาะ เป็นโลอยู่ดอกพี่น้องแต่ปลาคอ นะครับปลาคอปลาเข็งเป็นโลอยู่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณคือเก่านะครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับขอบคุณหลายๆนะครับ อ่ะเสียปลาขึ้นไปไว้แล้วล่ะพี่น้องบ้านนี้ยามเบิดแล้วนะครับ อ่า สำหรับหลีปลาอ้อยนะครับหลีปลาอ้อย ที่ติดเงินหน้า นะครับ คันบ่ขาดคันบ่ทะลุก็สิได้หลายอยู่พี่น้อง มันทะลุหลอดพื้น หลอดพื้นใต้กระสอบนะครับใต้กระสอบขาด นะครับหลอดพื้นป่าต้องใส่สีดนนะครับออกไปเบิดเลย ครับ เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เก่านะครับลุงศักดิ์ก็สิกลับแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวเอาปลาไปไว้ก่อนเนาะ กูกระปูกับกูปลา ไปแล้วครับบัดนี้